สวัสดีค่ะ มาสวนดอกไม้ ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะ นั่งสบายๆอย่างนี้เนาะ เขาบอกว่าวันนี้อากาศจะดี มันก็ดีตอนเช้าอะค่ะ ตอนนี้เป็นช่วง บ่ายๆมากแล้ว เพราะแดดหายหมดเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีสิ่งที่สวยงามที่สุด ในการนี้ก็คือดอกทิวลิปตรงนี้ เท่าที่ผ่านมาก็ได้เห็นทิวลิปสีเหลือง สีแดง สีขาว อ่ะ ความจริงเหลืองอ่อนๆ พอมาวันนี้ ใจก็คิดว่าอยากเห็นสีม่วงบ้างอ่ะ <laughs> แล้วก็เลยใส่ชุดมาออกโทนสีม่วง แล้วพอขับมาเรื่อยๆ แปลงแรกที่เดินลงจากรถ แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ก็คือ สีม่วง โอ้ สมใจอะไรอย่างนี้ โอ้โห ดีใจมากเลยค่ะ เห็นสีม่วง ไม่เพียงแต่สีม่วงนะคะ ตรงพื้นที่ทุ่งตรงนี้ ไกลมากเลย แล้วก็มีสีอื่นด้วย และมันอยู่ต้นทางพอดีเลย น่าจะเป็นที่สวยแห่งหนึ่ง ตามเส้นทางที่เขาจัดไว้ให้ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็เดี๋ยวไป ดูให้สุดตรงนู้นเลยว่ามีสีอะไร และที่สำคัญเป็นดอกชนิดไหนประเภทไหน นะคะ น่าสนใจมากทีเดียว แต่ตอนนี้ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้คิดว่าไม่ต้องไปที่ไหนอะค่ะ อยู่ตรงที่นี้คุ้มและพอละ แล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ <laughs> ค่อยๆดูไปค่ะ ในการที่ไปเที่ยวดูโน่นดูนี่เดินทางเนี่ย มันก็สนุกนะคะ แต่ความจริงแล้วมันก็เหนื่อยนะ เหนื่อยในลักษณะว่าทุกอย่างเนี่ย มันใหม่หมดเลยไง เราก็ดูนู่นดูนี่ มันก็มีความประทับใจ มีความรู้สึก อะไรหลายๆอย่าง มันก็ทำให้เรานี่ต้องใช้ energy พลังงานมากทีเดียว แต่ได้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ พอใจมากเลย เพราะว่า โหใส่ชุดสีม่วงได้สมใจเลย แล้วก็ไม่ต้องไปที่อื่น ไม่ต้องหาอะไรด้วย เหมือนกับตรงมาตรงนี้เลย ก็ดูในแผนที่อะค่ะ โหยวันนี้ ไม่ต้องคาดหวังหรืออยากได้อะไรหรืออะไรอีกแล้วแล้วค่ะ เพราะว่าได้แล้ว แล้วก็สุขใจด้วย มาเดินที่ทุ่งทิวลิปตรงปลายๆตรงนี้นะคะ ก็เคยเกือบจะสะดุดล้มครั้งหนึ่งแล้ว เพราะว่าถ้าไม่มองพื้นเนี่ยพื้นมันต่างระดับกัน เหมือนกับคล้ายๆคันนานะคะ แล้วเวลาเดินเนี่ยมันก็จะแบบ เป็นละลอก ดึงกระดึงกระดึง เดินก็ต้องระวังค่ะ อาผาเดินแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง เยอะเลย ไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้ที่เดียวเนี่ยแหละวันนี้คุ้มมาก จากต้นทางตรงนู้น ตรงนี้ก็มาท้าย ทุ่งแล้วค่ะ เป็นสีโปรดของเราประจำวันนี้คือสีม่วง ถ้าเผื่อว่าสนใจในการที่ท่องชมทุ่งทิวลิปในลักษณะแบบนี้ ก็เข้าไปในเว็บไซต์ ไปดูข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำตามข้อกำหนดที่เขามีให้ ล่าสุดที่ได้ทราบที่จะสามารถไปตามเส้นทางอย่างนี้ได้จนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม แต่อย่างไรก็ตามก็ดู ข้อมูลล่าสุดนะคะ เพราะว่าทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับอากาศ แล้วก็เขาจะแจ้งด้วยที่เราชอบก็คือว่าตอนนี้ในพื้นที่ของ เฟลเวอร์ลอน ตามทุ่งต่างๆนี้ ดอกทิวลิปบานแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ แล้ววันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาแล้วก็เห็นหลายที่เลยค่ะ ในขณะที่ว่าอาจจะสักสิบกว่าวันมาที่แล้วนี้ ก็จะเห็นแบบเป็นสีเขียวก็ไม่ได้สังเกตว่าเป็นทิวลิป แต่วันนี้ที่ขับมาก็เห็นอยู่ สี่ห้า แปลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตรงมาตรงนี้ แล้วก็เป็นที่แรก และวันนี้ก็คิดว่าก็จะดูแค่นี้ค่ะ เพราะว่าแดดไม่ออกเลย ในขณะที่เขาบอกว่าวันนี้อากาศจะร้อนมากกว่าเมื่อวาน แล้วเมื่อวานมันหนาว แต่ว่าเราว่าไม่น่าจะดีกว่า แต่ไม่เป็นไรค่ะ ได้เห็นอย่างนี้แล้วโอ้ยชื่นตาชื่นใจน่าดูเลย เกี่ยวกับเรื่องเส้นทางที่เฟรเวลอนนี้ การใช้แอปเราเองก็ดีขึ้นมานิดนึง เข้าใจตอนนี้ว่าแอปตัวนี้เวลาที่เราเช็คอินตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนั้น แล้วก็ถึงแม้ตอนนี้มันก็ สองสาม วันมาแล้ว แต่มันก็ยังเปิดและใช้ได้ ก็ยังเข้าใจอยู่ว่า เอ๊ะ อย่างนี้ถ้าเผื่อว่าวันหนึ่งเราดูไม่ครบเนี่ย แล้วเราจะทำยังไง เราจะมาอีกได้ไหม เราจะใช้แอปที่นำเป็นคล้ายๆเครื่องนำทางหรือ navigation ตรงนั้นอีกได้ไหม ก็ปรากฏว่าเมื่อกี้ลองลองดูมันก็ใช้ได้อะค่ะ แล้วก็ เอ่อ ก็เข้าใจว่าถ้าเช็คอินครั้งเดียวเนี่ยมันก็ใช้ได้ตลอด แต่เขาก็จะมีการที่ว่าให้ เอ่อ จ่ายเงินเป็นรายเดือนหรืออะไรยังไงด้วย ซึ่งว่าในตรงเนี้ยเราก็ต้องศึกษาให้ดี ไม่งั้นแล้วถ้าเผื่อว่าเรา เราไม่ได้ใช้ประโยชน์และเราไม่ได้ยกเลิกเนี่ย มันก็คงจะคิดตังกับบัญชีหักเราออกไปอะไรอย่างนั้น ก็ต้อง ต้องศึกษาให้ดีๆกันแล้วกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่กี่ยูโร แต่ว่าถ้าเราลืมสักปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห แบบเอาเงินต้นไปฝากยังไม่ได้ดอกเบี้ยเท่าที่เราต้องมาจ่ายในการที่ว่าเราไม่ได้ใช้แต่เราลืมหรือเราไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งอย่างไรก็ดี สิ่งที่ได้ในวันนี้สังเกตชัดๆเลยและไม่เคยมาทางนี้สักทีเลยค่ะ แต่คงจะต้องมาบ่อยขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ เอ่อ ฤดูร้อน เอ่อ เริ่มมาแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านั้น เอ่อ ต้นผลไม้ค่ะ แอปเปิลเอย ลูกแพรเอย เชอร์รี่เอย ก็จะมีให้เราได้ทานอย่างอิ่มเอิบอิ่มใจ แล้วมีมากเกิน แล้วรสชาติเนี่ย โอ้โห แบบรับรองเลยจริงๆ เขาใกล้ๆบ้านนั้นจะมี สวนเชอรี่ ซึ่งเขาขายทั้งคุณภาพนะคะ ลูก โอ้โห แบบโตมากเลย แล้วฉ่ำหวาน ราคาก็ไม่แพง แล้วที่ดูสวนใกล้ๆตรงนี้นะคะ ยัง ยังดูไม่ค่อยออกว่าอันไหนเป็นแอปเปิล อันไหนเป็นลูกแพร หรือว่าของเชอรี่ เชอรี่นี่น่าจะเป็นดอกขาวสุด แต่เมื่อกี้เห็นเนี่ยมันจะเป็นขาวอมชมพู ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกัน เยอะเลยค่ะเนี่ย ทั่ว ทุ่งตรงนี้เลย ในพื้นที่นี่ โหย น่าจะ ขึ้นชื่อมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้มาในกิจกรรมตรงนี้ เราจะไม่รู้เลย นะคะ แล้วว่ามันมีตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้รู้แล้วว่าจะกลับมาตรงพื้นที่นี้อีกแน่นอน แต่ว่าคงไม่ใช่ทิวลิปแล้ว เพราะว่ามันก็จะหมด นะคะ สีแดงสังเกตดูเขาใกล้ที่จะตัดได้แล้ว แล้วสีม่วงด้วยนะคะ สวยเลย เขาเข้าใจปลูกนะ ไม่รู้ว่าแพลนไว้หรือเปล่าว่าตอนช่วงต้น เป็นสีม่วง แล้วก็มาปิดท้ายตรงนี้ เป็นสีม่วง โอ้มีสีแดงด้วย แต่ว่าเรามองไม่เห็น เพราะว่ามันยังไม่ ออกสี สวยจริงๆค่ะ ขอบคุณคุณปลูกเนาะ สำหรับวันนี้ ก็ต้อง ขอแพะ เอ้ย ขอลาแล้วค่ะ เพราะว่า สมควรแก่เวลา และเราก็ได้ชมกันแล้วอย่างใกล้ๆ วันนี้ก็มีเทคนิคการถ่ายรูปอีกอย่างหนึ่ง ก็เปลี่ยน หมุนเวียนไป หรือว่ามีอะไรใหม่ๆที่ทำไม่ให้มันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หลากหลายมุมมอง ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม เพื่อนๆที่อยู่ประเทศอื่น อยากมาแต่มาไม่ได้ หรือทุกครั้งก็เคยได้มาแล้ว แต่ว่าถ้ามีโอกาสตอนนี้ก็ยังเข้ามาในเนเธอร์แลนด์ได้ค่ะ ประเทศที่เขาอาอาจจะปล่อยให้เข้ามาได้นะคะ ก็มาเที่ยวในลักษณะอย่างนี้ ก็อาจจะไม่ต้องมาตามเส้นทางหรืออะไรยังไง แต่ถ้าเป็นก็ดีค่ะ แล้วมันก็แค่ห้ายูโร เพราะว่าเราก็จะได้รู้คร่าวๆที่เป็นแผนที่ว่าเส้นทางไหนที่เขา จัดไว้ให้ จัดไว้ให้คือในลักษณะว่าที่เขาไปเซอร์เวย์มาแล้ว แล้วเขาก็ทำมาเป็นแผนที่ให้ เราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน อย่างน้อยตามที่เข้าใจตอนแรกเนี่ย เขาก็จะนำเราไปทุกเส้นทางเส้นทางเส้นทางนี้อ่ะคุณสตาร์ทได้เลย คุณขับตามเสียงเราไปได้เลย แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ แต่ไม่เป็นไร วันนี้ดูแล้วว่าแอปมันยังใช้ได้ ก็เลยแบบขยาย พอขยายปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นเส้นทางว่ามันไปตรงไหน และชื่อถนนอะไรยังไง และเราก็เลยใช้ เอ่อ เครื่องนำทางในรถที่เราใช้ปกติอยู่แล้ว ใส่ชื่อถนนเข้าไป เลขที่ถ้าเผื่อว่าเครื่องมันไม่ยอมต่อเนี่ย เราก็อาจจะสุ่มไปก็ได้ เลขที่หนึ่ง เลขที่สอง เพราะว่ามันหาไม่ยากอะค่ะ รู้ชื่อถนน แล้วเราก็ขับมาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเด่นเลยค่ะ เห็นอย่างนี้เลย เป็นสีเป็นทุ่งอย่างนี้ แล้วเราก็ดูว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง จอดให้ปลอดภัย แล้วก็เข้ามาชมอย่างนี้นะคะ อย่างนี้สวนเราทั้งสวนเลยนะคะเนี่ย ไม่มีใครเลยนะ <laughs> สวนของดิฉันคนเดียว จริงนะ เห็นดอกไม้และจิตใจเราก็แจ่มใส เบิกบาน เห็นแต่ความสดชื่นที่เปรียบเสมือนเป็นธรรมชาติ และตัวของเราเอง ซึ่งก็เปรียบเหมือนเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ ก็จะรู้สึกโล่งๆ ว่างๆ สบายใจ สวัสดีนะคะ สำหรับวันนี้